ครับ วันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นอ้อยยอด ปลูกข้ามแล้งนะครับ ปลูกช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับ แปลงนี้ มีกระทบแล้งบ้างนะครับ แต่ก็ ให้น้ำครับ ลำ ลำใหญ่ครับ ตอนนี้รองพื้นปลูกทีแรกนะครับ หกสามหก ปุ๋ยสูตรของโรงงานน้ำตาลนะครับ ต่อมาฝังปุ๋ยครั้งที่หนึ่งสูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด ของโรงงานเช่นเดิมนะครับ ครั้งที่ สาม นะครับ แต่งหน้า สูตร สิบแปด เก้าสิบแปด นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ผมจะไม่ใช้สูตร สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ นะครับ อ้อยสวยครับ ยังไม่ล้ม เดี๋ยวจะเอาแรงงานเข้ามาสาง ใบ ลำใหญ่ครับ แปลงนี้ประเมินเบื้องต้นตั้งใจไว้ว่าจะเอาสัก สิบห้า ตันขึ้นนะครับ สูง สามเมตรกว่า ให้ปุ๋ยครั้งสุดท้ายช่วงเดือนตุลานะครับ โอ้ ลำใหญ่ นะครับ แปลงนี้ ยี่สิบ ไร่ครับ ขอหลบ แดดนะครับ ลำใหญ่ครับ สุดยอดครับ แต่ละลำ สูงครับ โน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตช่วงที่สางใบเสร็จนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ